เลยบ่คิดว่าสิหั่นนะคะ แต่รอบหน้าอาจสิหั่นนะคะ โอเคค่ะ ตามนี้ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำปาร้ากัน 1 2 3 4 5 5 เริ่มทำกันเลยนะคะ 5 ตัวโลนะคะ แล้ว เราแตะน้ำปลาเนาะ เอาออกอย่างนี้เลยนะคะ ผ่าด้านใน นี่ไม้ไก่นะคะ ล้างให้มันสะอาด เขาบังหรือเปล่าบัง นะ บังหน่อยนึงค่ะ ได้แล้วนะคะ เขาทำอย่างนี้ได้แล้ว เกล็ดออกง่ายๆนี่ป่าบางยี่ห้อเนาะบางชนิดบางยี่ห้อ <laughs> ปานแบรนด์โทรศัพท์ปานแบรนด์กระเป๋า บางชนิดที่มันแบบเอาอันนี้มันออกยากนะคะเกล็ดมันออกยาก อันนี้บวไข่ตัวนะคะ ปลาตุปู พูดนะมันเบ้ย น้อง ถ้าคนไต่ให้เจ้าเพชร ถอดเกล็ดแล้วนะคะปลาหาโลนะคะวันนี้ แล้วก็ สิมาล้างน้ำเกลือค่ะ ล้างน้ำเกลือ ปลา5 กิโลค่ะนะคะเอามาลงถังกันนะคะ ตัวมักเอฟเลยไซส์เดียวกันหมดเลยนะ ปลา5 กิโลค่ะกับเกลือนี้ประมาณ1 โลนะคะ800แล้วก็จะใส่เพิ่มอีก200เม็ดติเลยนะคะเป็นเม็ดนะคะ เป็นเกลือเม็ดนี่เอาลงไปเลยค่ะ เยอะไม่เป็นไรค่ะอย่าให้มัน น้อยไป อันนี้ประมาณ200เราก็จะใส่เพิ่ม นี่เราก็จะมาบีบๆนะคะ นี่ก็ใส่เกลือเสร็จแล้วนะคะ บีบๆๆทุกตัวทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็เอาใส่เกลือในท้องนะคะ แล้วก็เราก็จะมาปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 วัน 4-5 วันนะคะ เอาไว้ในอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ข้าวคั่วนะคะ ก็สับปะรดค่ะ ใส่ปลาร้านะคะ จะเปลี่ยนจากตัวนี้มาใส่กล่องตัวนี้ โอเค เพื่อนๆ ตัวแข็งๆเลย น้ำในถังนะคะ เทลงไปเลย เพราะว่าเป็นน้ำเกลือนะคะ เกลือก้อน เกลือเม็ด ยังไม่ละลายหมด แล้วก็โรยด้วย ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี้ ใส่อย่างนี้เลย 800 กรัมค่ะ เราจะใส่อย่างนี้ค่ะ หน้าหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ท้องมันนะคะ ทำอย่างนี้ทุกตัวนะคะ ขออนุญาตยัดนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน นี่เราใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้วนะคะ ค่อยสิใส่แกนมักนาดไปนะคะ น้ำมันกัดสิบ่ค่อยมีกับประมาณนี้นะคะ เพราะว่าน้ำบ่ได้ต้มน้ำเกลือใส่อีกนะคะ หรือไผอยาก ให้น้ำมันท่วมปลานะคะ ต้มใส่อีกก็ได้ค่ะ ไว้ในห่มไว้ในอันเฮือนเฮาได้เลยนะคะ หรือจะไปในข้างในเฮือนไว้โรงรถหรือว่าไว้ใส่ก็ได้ เก็บไว้นะคะ 6 เดือนถึง 1 ปีค่ะ แล้วก็มาเปิดกินได้นะคะ แต่ตัวใหญ่นี่ข่อยคิดว่าข่อยสิเปิดเบิ่งอยู่นะคะ ประมาณ 6 เดือนสิเปิดเบิ่งอยู่ว่ามันเป็นละบ่นะคะ แล้วก็สิ ถ้ามันยังบ่เป็นก็สิถ่ายมันจนฮอดปีหนึ่งค่ะ จังเปิดกินนะคะ เพราะว่าปลานี่ตัวใหญ่นะคะ ที่จริงต้อง หั่นครึ่งเนาะ บ่ได้หั่นนะคะ นี่ลืมนะคะ บ่ได้คิดสวดนะคะ หรือไผย้านจำบ่ได้ก็สามารถเขียนไว้ได้นะคะ เขียนวันที่ไว้ได้ แปะไว้ได้ว่าเราเฮ็ดมื้อใดนะค่ะ มาเปิดอีกเทื่อประมาณ 6 เดือนก็ได้ค่ะ เปิดเบิ่ง น้ำมันก็สิขึ้นมาอีกนะคะ มันบ่ได้แค่นี้ เดี๋ยว ดนๆไปปลาเนื้อปลามันสิยวบลงแล้วก็ น้ำเกลือน้ำหยังมันก็สิขึ้นมาใหม่อีกนะคะ เป็นน้ำปลาร้านะคะ 6 เดือนประมาณถ้า 6 เดือนยังบ่เป็นกะประมาณ 3 เดือนมาพลิกเนื้อปลามันก็ได้ค่ะนะคะ มาเปิดเบิ่งก็ได้ โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ นี่วิธีทำปาร้าต่างเเดนนะคะ ใส่ข้าวคั่วใส่มังนัดค่ะ แทนฮัมบ้านเฮาเนาะ แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ามักคลิปนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวสกลนครด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย